สวัสดีครับ วันนี้ พามาเดินเอ้ย อะไรเดี๋ยวผมดูก่อนครับ อุ้ยนกกระแตแต้แวดอะไรนะเลขไปแสดงว่าใกล้รังมันเฮ้ย อะไรเนี่ย นาเล็ก อะไรเมื่อกี้
เฮ้ยมันเฉียวมันฉกเอ้ย
เอ้ย
โอ้
นกกระแตแต้แวด
โอ้
มันจิกเอาครับ แสดงว่าลูกอะไรมันอยู่แถวเนี้ย
อ่าลูกแถวนี้ระวังนะแถวนี้ผมไม่แน่ใจเพราะมันออกจากรังแล้ว
เอาเหรอ
เออ
ตายตายตายเนี่ยเหรอ
อืมอืมอืม
อุ้ย นี่นี่ท่านผู้ชมนี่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 
เออ
นาเล็กช่องนาเล็กเขาถ่ายอยู่ประจำเลย
เออ
เฮ้ยมันมีสี่ใบไม่ใช่เหรอผมดูในช่องท่านน่ะ
สี่ใบ ใช่มีสี่ใบมันฟักไปแล้วสองตัว
เอาแล้ว ฟักไปแล้วสองตัวแล้วไปไหนอะ
เออ ไปแล้วไปแล้วหนีแล้ว
ที่แม่มันจะโฉบเนี่ยเหรอ
เออนี่แหละนี่แหละมันเตือนลูกมาแล้วบอกมันเนี่ยมันจะต้องหนีไป
เฮ้ย
ไหน
นั่นน่ะสองตัวเลยนะ
เฮ้ยโอ้ไหนไหน
นี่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 
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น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 โอ้เดี๋ยว
เป็นหรือตายเนี่ย
เป็นสิเขาดิเฮ้ยหนีมาจากรังแล้ว
เมื่อวานก็ยังดูอยู่เลย
เออ
เคยเห็นหรือเปล่านกกระแตแต้แวด
นี่นี่นี่ เออเฮ้ยมาไกลแล้วนี่ว่า
ตัวนี้น่าจะออกก่อนเพื่อนนะเนี่ย
เออนั่นแหละตัวพี่
เนี่ยนะ
เออ
มีตัวพี่ตัวน้อง
เออ
เนี่ย
เนี่ยอยู่ห่างจากรัง จากรังเดิม
นี่โอ้มีหน้าละมันถึง ตีนะเล็กโอ้โหถ้าเกิดมดมันขึ้น
เออมันจะแวบแวบแวบนะเล็กเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันไม่ไม่เฝ้าไม่อะไรเหรอ
มาอะ
มันไม่
ไหนมันเฝ้าอยู่เงี้ยมันเฝ้าอยู่เงี้ย
แม่แม่มันเฝ้าอยู่เนี่ยเหรอ
อ่าเนี่ยเนี่ยมันเนี่ยคอยลาดตระเวนอยู่ไม่มีทาง
โอ้โอ้ โอ้เนี่ยนะ
เออเนี่ย
เนี่ยบินสวนกันสองสามตัวแล้วมันกี่แม่กันแน่เนี่ย
ใช่ มันเป็นฝูงของมันมันเป็นทีมงานของมันปกติมันจะ
ตายตายแล้วคนเดินมาหมาอะไรไม่กัด
โอ้หมามาเนี่ยมันไล่เลยไม่
เหรอ
ไม่ไม่ไม่ให้มาใกล้หรอก
อ๋อ
นี่คือ
นี่กี่วันแล้วนะเล็ก
ฮะ ประมาณเดือนหนึ่งที่เจอไข่เนี่ย
อ๋อเหรอ
อ่าแล้วนี่เพิ่งอันนี้เพิ่งฟักวันนี้
อันนี้เพิ่งออกวันนี้เหรอ
ใช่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 
นี่คือตัวสดๆของมันเลยนะเนี่ย
อ่าเนี่ยเนี่ย ประมาณสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ย
เอาเหรอ
เออ
ไม่ได้นานอย่างที่คิดเลยใช่ไหม
ไม่ได้นานไม่นานก็ดูตัวที่สองยังไม่แห้งเลยน่ะเขาตามพี่ไปเขาเก่งเลยนั่นน่ะเอ้ยตามพี่ไปได้
อ๋อ เฮ้ยแล้วมันแล้วมันมันคานจากรังมาจากนี่มาประมาณหนึ่งเมตรนะ
อุ้ย
เมตรครึ่ง
เม็ดครึ่งเม็ดครึ่ง
เมตรครึ่งอะนะ
เออ
สุดยอดเลยมันมีมดอ่ะนะเล็กกระทืบมดให้หน่อยเออไหม
เออปล่อยมันมันมันรู้
อ๋อมันเป็นเป็นไอ้นี่ของมันเนาะ
เออมันรู้มันมี
ไม่ใช่มดตะลินไงมันมันกลัวต่อยแล้วตายอะน่ะเรายังผื่นเลย
ไอ้ มันมดไม่ยุ่งหรอกมันรู้ ไม่อยากยุ่ง
เอาเหรอ
อืม เราต้องไม่สัมผัสมันพวกนี้
อ๋อ
เออเฮียป๋องรู้ว่าวันนี้คือมันเป็น
นี่อะไรเขาเรียกอะไรนก
กระแตแต้แว้ดหรือว่าต้อยตีวิด
กระแตแต้แว้ดอะนะที่ตามเสียงมันร้องเลยกระแตแต้แวดกระแตแต้แวด
อ่า เออเราเรียกว่าแต้แวดแต้แวดเนี่ยแหละ และที่ชื่อเขาเป็นทางการก็คือต้อยตีวิด
ต้อยตวิด
เออ
นี่มดขึ้นนะเนี่ยตัวตัวล่างเนี่ย
อืม
แต่แต่อย่าไปสัมผัสมันอย่างเรียกว่าเพราะมันจะมีกลิ่นมนุษย์เข้าไป
อ่า ใช่ใช่ เป็นสัตว์สงวนนะเนี่ยรู้ป่ะเป็น
แค่ สัตว์สงวนยังไง
เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองห้ามเลี้ยง ห้ามเลี้ยงแล้วก็ห้ามอ่าจำหน่ายค้าขายอะไรเงี้ย
เหรอ
เออห้ามทำร้ายห้ามเอาไปกินเอาไปอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ได้ ถ้าคุณไปพวกนี้โดนโทษนะฮะโทษเนี่ย
เดี๋ยวเสียงไม่ได้ยินผมเวียนมาทางท่านแต่กลัวเสียงท่านไม่เข้า
อ๋อ คือมันจะมีโทษ ปรับสี่หมื่นบาท
เอาเหรอ
หรือ จำคุกสี่ปี
หรือ
ทั้งจำทั้งปรับ โอ้โหนี่ไม่ธรรมดานะยานะ
อ๋อ โอ้ย งั้นเราอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า
<laughs> เนี่ย
ติดคุกไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เพราะนั้นเนี่ย
แต่นี่เราถ่ายมาก็ถ่ายแบบธรรมชาติแต่เราดูเห็นบ่อยนะที่นี่มันจะมีเยอะนะ
อ่า ใช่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 
เออแล้วดูเนี่ยไข่มันก็ยังไข่มันเนี่ยอู้
อืม เออยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่ แล้วไข่มันก็อยู่อย่างเงี้ยนะ
ใช่ก็อยู่อย่างนี้แหละให้แสงแดดช่วย
ช่วยฟักเหรอ
ในการ อ่าใช่
กี่วันก็ช่างมันประมาณสี่สิบวัน
อ่าประมาณเดือนนึงประมาณนั้นแหละเดือนกว่าๆนะ
อ่า เดือนกว่า
อืม
นี่วันนี้เดินมาได้ได้ดีเลย เขาเรียกนกกระแตแต้แว้ดเนาะ
อ่าใช่นกกระแตแต้แว้ดหรือต้อยตีวิด
อืม ครับยังไงก็ขอบคุณนาเล็กด้วยครับช่องนาเล็กถ่ายเยอะอยู่นะถ้าเกิดจะดูละเอียดขั้นตอนอะไรก็ไปดูช่อง
ครับผม ครับมาอ่า อ่าลองไปศึกษาดู
นาเล็กกฤษณัย
ครับผม
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ก็ ขอขอบคุณนาเล็กกฤษณัยที่ ได้ความรู้ดีๆเพราะช่องนาเล็กกฤษณัยเนี่ยเป็นช่องที่ตามหาเรื่องพวกนี้อยู่ แล้วก็ ขอขอบคุณนะครับ ในการดูครั้งนี้ก็คงจะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับนก